วันนี้จะมาผัดแตงกวาเห็ดหอม หมูสับนะครับ ใส่ไข่ ใส่กุ้งด้วยนะครับ ลงมือทำเลยครับ น้ำมันลงไปครับ เราจะมาเจียวไข่พักไว้ก่อนนะครับ ตักไข่พักไว้ก่อนนะครับ ลงมือผัดกันเลยครับ ลงมือผัดเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะครับ ใส่หมูสับลงไปครับ หมูสับ ใส่กุ้งลงไปผัดครับ กุ้งแห้งที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ใส่เห็ดหอมนะครับ ที่เราซอยไว้แล้วก็แช่น้ำไว้แล้วนะครับ ใกล้จะนิ่มแล้วนะครับเห็ดหอม ปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยครับ เพิ่มรสชาติน้ำมันหอยนะครับ ซอสฝาเหลืองครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายครับ เพิ่มน้ำลงไปหน่อยนะครับ เพิ่มน้ำ ใส่แตงกวาด้วยครับ ใส่แตงกวาไปเลยครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ใส่ไข่ที่เราเจียวไว้ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่พริกไทยเลยครับ จากครัวทำเยี่ยนะครับ อย่าทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดนะครับ รสชาติใครรสชาติมัน ชอบหวานใส่น้ำตาลครับ ชอบเค็มใส่ชอบเค็มนะครับซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาเอานะครับ ผัดอีกนิดหน่อยครับ แล้วตักเสิร์ฟเลยครับ แล้วปิดไฟนะครับ โอเคครับ ตักเสิร์ฟได้แล้วครับ ให้มันสุกอย่างดีเลยนะครับ 6:30นะครับ นักเรียนมากันแล้ว ที่วัดรางบัว ออกกำลังกายเสร็จพอดีครับ ตั้งแต่ตี 5นะครับ เหงื่อเต็มเลยครับ โอเคครับ กลับบ้านแล้ว 6:30นี่ตี 5:30วัดรางบัวภาษีเจริญครับ กทมครับ เดินไป5รอบวิ่งไป10รอบ พอดีนะครับ โอเค กลับบ้านครับ อันนี้ก็มีสวค่ะ ทำ เนี่ยกายภาพมาไอ้นี่ออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าโยคะ โอเคครับมันจะมีงานคริสต์มาสครับโรงเรียนวัดรางบัวเนี่ย ก็มาดูกัน จัดเวทีนะครับ Merry Christmas วันนี้วันที่25พอดี นักเรียนมากันแล้วครับเรากลับบ้านเลยครับ 6:30กว่าแล้ว กับข้าววันนี้ครับพริกปลาร้าปลาร้าสับ ผัดแตงกวาใส่หอมนะครับใส่ไข่ มะเขือเปราะมะเขือสดครับ แล้วก็ปลาทอดครับปลาตัวเล็ก ข้าวพริกน้ำปลาทานข้าวก็ไงครับเช้านี้เพื่อนๆมีผัดไข่ใส่เนี่ยครับแตงกวานะครับ วันนี้สุดยอดครับ